โอ้เป็นแบบไหน สองหกศูนย์ เออ โอ้โหพี่ร็อกพี่ร็อกไปไหนพี่ร็อก เออ ห้องถล่ม มองอะไรไม่เห็น เออเรียบร้อยครับสองหก สามร้อยเอามาอยู่ดอก ดู ดินร่วนครับ ยิ่งกว่าดินทรายอีกถ้าได้ลงขนาดนี้นะ รอทะลุกระจกกัน เอาเดี๋ยวต้องเอาสองร้อยแล้วครับถึงจะขึ้น ย้อนแสงไหมนี่ฝั่งนี้ ไปฝั่งนู้นไม่ได้ครับมันฝุ่น เอา รถแรงครับ ทำไมมาอยู่อย่างนี้ เสียงอะไร เออ <laughs> ไม่รู้จะอะไรมาถมหลังเด้อ ตรงนี้ นู่นต่อไปฝั่งนู้นนู่นเนาะ ตีลงไปฝั่งนู้นมันยังแข็งอยู่ อ่ะเอาสองร้อยกดเอาครับ เผื่อมันจะช่วยได้ เหมือนเล่นอะไรนี่เริ่มเล่นสกีบกเลย แต่ว่าจะขุดเอาถนนเขาก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวถนนเขาเสียครับ ถ้ากดไว้แล้วก็ ถ้า ถ้าความจริงถ้ามันทิ้งไว้ได้เนาะถ้ามีเวลาทิ้งไว้ได้สัก สามสี่วันครับ รอให้ดินมันแห้งมันก็จะ ดีกว่านี้ครับ แต่นี่เขาต้องทำเที่ยวเนาะทำเวลา ไม่มีใครรอใครดอก ขุดได้ก็ขุดเลยแหละ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นนาคนละเจ้าครับ เลยไม่ได้ขึ้นฝั่งนู้นใช้ใช้เป็นการลงอย่างเดียว เอา ไปกันต่อครับ โอ้ พาพี่น้องมาเล่นสกีบกนะพี่น้องในคลิปนี้ มันทางรถวิ่งดินมันทางอะไรอย่างงี้ โอ้ เสื่อมนอไปเพอ ขนาดแมคโครนะนี่ โอ้ ฝุ่นว่าจะว่าจะว่ายังไงดอกฝุ่นแบบนี้ ดูเส้นทางสิ ตรงนี้ก็ประมาณแปดสิบเซนนะนี่ความลึกของของดินฝุ่นตรงนี้ อู้ เนาะ เดี๋ยวรอดูจังหวะขั้นต่อไปครับ เอาคันนี้ครับเจ๊เอกว่าไงรอบนี้ โอ้ คันนะครับคันหน้านี่มันมันมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะน้อง <laughs> โอ้เล่นสกีบกครับ เอารอบนี้ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว โอ้ แรงจัดแรงจัด <laughs> เที่ยวต่อไปเนี่ยไม่เหลือผมว่านะ โอ้คันต่อไปครับ เอา สิงห์ไฮเทคกันบ้างครับ น่าจะร้อยเก้าห้าแล้วนี่ <laughs> โอ้แกไม่มาฝั่งนี้นะแกไปฝั่งนู้นครับ อ๋อ ของใครของมันครับ มั่นใจของใครของมัน สู้สุดแรงนะครับ เอ๊ ดู โอ้ไม่อยู่ครับ <laughs> โอ้แรงแรงแรง อูบอยเซอร์วิสครับคันนี้ มาตรฐาน เอารถเท่าแก่กันบ้างครับ เอา ไปร่องซ้ายครับ อู้นิ่มๆเลยนะคันนี้ เอาเขาอยู่ไหมนี่ สองสี่นะพี่น้องหกเค เอาสับเกณฑ์หนึ่งก่อน <laughs> อยู่ มาแล้ว อย่าทำเล่นสกีบก ไปก่อน กระชากเลยบ่ นี่แหละพี่น้อง เออชอบชอบชอบเราจริงทัด ค่อยๆวะ รอไมโครก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้มันเป็นตรงนี้แหละ มันจะขาดเข้านะ โอ้ร็อกครับเอาร่องไหนร็อก โอ้ ร้อยเก้าห้าเขาไม่อยู่หรอก โอ้ เสียน้อยเพอ โอ้แรงจัดครับ มีเยอะเยอะนิดหน่อยครับงานนี้ เดี๋ยวมาดูสองหกครับ จะแก้มือร่องไหน เอา ผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางเลยเลือกเอา ไหวไหมไหวรอบนี้ นี่มันต้องวิ่งตัดร่องแบบนี้ โอ้ โหหายใจโล่ง <laughs> เดี๋ยวเราไม่โคมาครับ โอ้ อุ้มดินแข็งมาด้วยครับ อืมมองอะไรไม่เห็นเลยพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเขานี้ขึ้นก่อนครับ โอ้มีสายไฟด้วยนะนี่ โอ้โห โอ้ยขึ้นอยู่ครับนึกว่าจะไม่ขึ้น ดิ้นมากไม่ได้พี่น้องเครื่องมันแรงจัดครับ ดิ้นมากเดี๋ยวเพลาข้างขาด ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไมโครก็เดินไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้มาตรฐาน นะเดี๋ยวเขาดูเขาขุดอันนี้ออกกันนะ ดินมันนี่มันชื้นๆครับเดี๋ยวเอาอันแห้งๆนี่ใส่ โอ้เอาออกเลยวะ คอยดูรถเกี่ยวข้าวมาปีหน้าเด้อ <laughs> เอาใส่รถดำเลยบอกเอาใส่รถดำ แค่นี้นะพี่น้อง เจอกันใหม่ช็อตต่อไปครับ